TawanReview สวัสดีครับ มาดูวิธีการตั้งเวลารีโมท Futaba รุ่น T สิบ เจ กันนะครับ ในตัว Futaba T สิบ เจ เนี่ยสามารถตั้งเวลาถอยหลัง หรือเวลาเดินหน้าได้ทั้งคู่นะครับ โดยที่จะมีตัว timer อยู่ สอง ตัว ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเล่นเครื่องบินเนี่ย เราต้องการตั้งว่า สาม นาทีให้เตือนครั้งหนึ่ง ห้า นาทีเตือนครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถตั้ง timer หนึ่งกับ timer สอง ได้เป็น สาม นาที ห้า นาทีนะครับ ได้สูงสุดเนี่ยไปถึง เก้าสิบเก้า นาที อันนี้ในกรณีที่เราเล่นเครื่องร่อนนะครับ หรือเครื่องบินที่บินได้นานๆเนี่ยก็ใช้โหมดนั้นได้ อ่ะมาดูวิธีการกัน เริ่มต้นที่กดบวกนี่นะครับ พอเข้าไปเมนูเนี่ยนะครับ เรามาที่เมนู timer ตัวนี้นี่นะครับ enter ลงไป มี timer หนึ่งกับ timer สอง เราจะต้องตั้งทีละอันนะครับ จากตัวอย่างที่จะยกเนี่ย กดบวกหรือลบเป็นการเพิ่มหรือลดเวลา ลดมาเหลือ สาม นาทีนะครับ จะมา timer สองเนี่ยเราดันตัวนี้ไปทางขวานะครับ เอาเป็น ห้า นาทีก็กดลบลงมา อ่า ตั้งเป็นวินาทีได้ด้วยนะครับ เช่น ห้า นาที สามสิบ วินาที อ่า เราก็ดันมาทางนี้ อ่า เป็น สามสิบ วิก็กดบวกไป เอาล่ะ ทีนี้กลับมาที่ตัวแรกก่อนนะครับ เขาถามว่าเวลาเราต้องการเป็น up หรือ down up หมายความว่าพอเราเริ่มให้จับเวลาเนี่ย ตัวเวลาก็จะเริ่มจาก ศูนย์ วินาที แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนกระทั่งถึง หนึ่ง นาที หนึ่ง นาทีครึ่ง สอง นาที สอง นาทีครึ่ง สาม นาที ก็จะวิ่งขึ้น ส่วน down เนี่ยจะถอยหลัง เช่นเราเอา ห้า นาที สามสิบ วิใช่ไหม มันก็จะถอยมาเป็น ห้า นาที ยี่สิบเก้า วิ ห้า นาที ยี่สิบแปด วิ ถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น up กับ down เดี๋ยวจะทิ้งไว้ทั้งคู่ให้เห็นเลยนะครับ ต่อไปเนี่ย on switch นะครับ หมายความว่าจะให้เริ่มจับเวลาด้วยปุ่มอะไร เช่นค่า default เข้ามาเป็น switch A หมายความว่าถ้าเราดีด switch A ปุ๊บ ก็เริ่มจับเวลา ดีดอีกทีปุ๊บ ก็หยุดเวลา เราสามารถเปลี่ยนจาก switch A เป็นอย่างอื่นได้อีกนะครับ เป็นสวิตช์ทุกตัว สวิตช์ A B C D E F G H นะครับ แล้วก็เป็น
Stick
throttle หมายความว่าถ้าเราดันขึ้นให้เริ่มจับเวลา ถ้าดึงลงให้หยุดจับเวลานะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น power switch หมายความว่าถ้าเราเปิดเนี่ย อย่างเราปิดเนี่ยนะฮะ พอเราเปิดมาปั๊บ เวลาเริ่มจับเลยเห็นไหมครับ อ่า กลับมาที่ timer เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า timer หนึ่งตอนนี้นะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด วิ สิบสอง วิ สิบสาม วิ ในขณะที่ตัวนี้ยังไม่ทำอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งนะครับ ถ้าเรามาตั้งเป็น power switch เช่นมาทางขวานะครับ กดไป power switch เห็นไหมเวลาเริ่มนับถอยหลัง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม อ่ะแล้วครับ โดยปกติเนี่ยเราจะใช้อะไรกันครับ จับเวลา เราจะใช้ตัวนี้ตัว throttle เนี่ยนะครับ พอดันขึ้นปุ๊บก็จับเวลา พอดึงลงก็ให้หยุดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนตรง power switch เป็น stick throttle นี่นะครับ เอส ที แล้วก็ ที เอช อาร์ นะครับ เราจะต้องมาเลือกตรงนี้ต่อนะครับว่าให้เป็นอะไร เรากดบวกดูนะ ลงหมายความว่าดึงคันโยกลงแล้วให้จับเวลา กดอีกทีนะครับ ตัวนี้นะ ขึ้นหมายความว่าดัน stick ขึ้นแล้วให้จับเวลา เราใช้ stick ขึ้นนะครับ จับเวลาที่นี้ ขึ้นที่ตรงไหนเราเริ่มจับเวลา ดูตรงนี้เห็นไหมครับ ศูนย์เนี่ยหมายความว่ามันจับละ ขึ้นไปมันก็จับตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกำหนดตัว stick ก่อนว่า สักประมาณเท่าไหร่เริ่มจับ เช่น ผมจะโยกเข้าไปนิดหนึ่ง อ่า เท่านี้หนึ่งขีด แล้วกดตรงนี้แช่ไว้นะครับ กดตรงนี้แช่ไว้ตรงกลาง เห็นศูนย์เป็นสิบสองไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดึงลงมา เวลาหยุดเดิน แต่ถ้าดันขึ้นไปถึงเมื่อกี้ เวลาถึงจะเดิน ดึงหยุดเดิน เราสามารถเลือกความสูงได้ เช่น เราไม่เอาขีดหนึ่งเราเอามาตรงกลางนี่นะครับ แล้วเรากดตรงนี้แช่ไว้ ดูสิบสองนะ กลายเป็นสี่สิบเก้า ดูเวลาตอนนี้เดินนะครับ ผมดึงลงมา เวลาหยุด ดันขึ้นไปหยุด หยุด แต่พอถึงตรงกลางปั๊บ เวลาถึงจะเริ่มจับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูว่าพฤติกรรมเราปกติสักแค่ไหนนะครับ ก็ดันขึ้นมานิดนึงก็พอครับ นิดนึงสักครึ่งขีด แล้วก็กดตรงนี้แช่ไว้ อ่า เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็มาทำขวามือเลย ตรงนี้ยังไม่ยุ่งกับมันฮะ มาทางขวามือ มาเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็น stick throttle แล้วก็ดึงลงมาข้างล่าง กดให้มันเป็นลูกศรขึ้นนะครับ ขึ้นเสร็จเรียบร้อย กดแช่ไว้ อ่า ก็เป็น เจ็ด กับ เจ็ด เพิ่งจะทำงานเหมือนกันละนะครับ ดึงลง ดูเวลานะครับ ตอนนี้เวลาทั้งหมดหยุด ตัวนี้เราให้มันนับขึ้น ตัวนี้ให้มันถอยหลังนะครับ ดันขึ้นปั๊บ เห็นไหมฮะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ในขณะที่ตัวนี้ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ถอยหลัง ตัวนี้เดินหน้านะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวล่าง อาร์ เอส Switch หมายความว่า Reset นะครับ อาร์ เอส Switch นะครับ ก็คือการ Reset ค่าเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเล่นไปแล้วเนี่ย เวลามันเดินขึ้นเดินลงนะครับ แล้วเราต้องการ Reset ให้มันเป็นศูนย์นะครับ เราก็เลือกได้ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ค่า default มาที่ Switch A นะครับ A ก็คือตัวนี้ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ now ก็คือยังไม่ได้ตั้งอะไร อ่ะละ เราลองมาตั้งดูนะครับ ตั้งตรงนี้เป็น down มันจะเลือกเป็น down เป็น up ได้เห็นไหมพอเป็น up ปุ๊บ มันเคลียร์แล้ว แปลว่าตอนนี้มันอยู่ status เป็น up นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น นี่ดูนะ ตอนนี้สมมติมาตรงนี้นะครับ เราเดาดัน เวลาเดิน พอเราหยุดปั๊บ เราต้องการรีเซ็ต กดเป็น up ก็คือตรงนี้ กลายเป็นศูนย์แล้ว เห็นไหมครับ เอาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น down มันจะได้แบบว่าอยู่ที่ตรงนี้แทน อ่ะ สมมติเป็น down นะครับ แล้วเราก็ดูคันเร่งตรง ดูเวลานะครับ ดันขึ้นไป ตอนนี้เวลาเดิน เดินไปเรียบร้อย เราหยุดเล่นปั๊บ เราต้องการเริ่มต้นจับเวลาใหม่นะครับ เราเห็นตรงนี้เป็นศูนย์ห้าวิไหมฮะ เรากดลงมาตรงนี้ down มันก็รีเซ็ตเป็นศูนย์ให้เรียบร้อย ผลักกลับก็ใช้งานต่อได้ แต่ถ้าเกิดเราค้างไว้แล้วเราดันเนี่ย เวลามันจะถูกรีเซ็ตตลอดเวลา มันจะไม่ได้นะครับ ตัวนี้ยังเดินต่อเพราะว่าอะไร เรายังไม่ได้ตั้งตัวรีเซ็ตนี่นะครับ เอาละ กลับไป ปกตินะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราถนัดอะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็ชอบใช้ตัว H ตัวนี้ เพราะว่าดีดไปปั๊บเนี่ย ปล่อยแล้วมันเด้งลง ปล่อยแล้วมันเด้งลงนะครับ สมมุติเราเป็นตัว H นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาเปลี่ยนเป็นตัว H ซะ อ่า H เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงมาที่ตรงนี้นะครับ สมมติดันขึ้นไปก่อน ให้เวลามันเดินนิดนึงก่อน เอาละ หยุด ตอนนี้อยู่ที่สองวินะครับ H คือตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงาน เราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อน H ก็จะเลือกเป็น up เป็น down ได้เหมือนกัน ถูกไหมครับ ตอนนี้ค่าเป็น up ดัน ไม่ทำงาน นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าตอนนี้ H ตรงนี้คือ up ตรงนี้คือ down ดังนั้นเราจะต้องเซตตรงนี้ให้เป็น down นะครับ เราก็ลงมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น down ซะ อ่า ลองเร่งคันเร่งดูนะครับ ดูเวลา เวลาเดินอยู่ เสร็จเรียบร้อย เราหยุดเล่นปั๊บ เราต้องการรีเซ็ตตรงนี้ดึงหาตัวคือ down ก็ดึง ดูตรงเวลาด้วยนะครับ เห็นไหม เคลียร์เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ทีนี้ก็มาฝั่งนี้ละ เราก็เอาเป็นสวิตช์เดียวกันเลย เพราะว่าเรารีเซ็ตทีเดียวมันจะได้จบนะฮะ แล้วก็ไปเลือกเป็นสวิตช์ H H เสร็จเรียบร้อย เรามาเลือกตัวนี้เป็น down เหมือนกันนะครับ ดูเวลาตรงนี้นะครับ สองนาทีสามวิ พอกด down คือดึงหาตัวปั๊บ มันก็จะกลับไปที่ห้านาที ตัวนี้กลับมาที่สาม พอเราเริ่มเล่นใหม่ ดันขึ้นไปปั๊บ เวลาตัวนี้ก็จะเดินขึ้นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ในขณะที่เวลาตัวนี้ก็จะถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยจบนะครับ เวลาเดินเท่าไหร่ พอเริ่มต้นใหม่เราดีดตรงนี้ปั๊บ เสร็จ แค่นี้เอง ง่ายๆ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ